สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เลขเด็ดเลขด่วนค่ะ แอดจัดแล้วนะคะ แอดว่าจะบอก เอฟ ซี ตั้งแต่เมื่อวานแล้วลืมค่ะ ลืมเลยนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยนะคะ ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ เพราะว่าเลขรถญาติค่ะ ทุกคนเลขรถญาติมาที่ไล่ออกทุกทีนะคะ รัฐบาลไทยใครเคยจำได้ไง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เคยพาแตกสี่ตัวมาแล้วนะคะ เคยออกสี่ตัวมาแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ ทุกคน เอาจริงๆในแอดไม่ได้โกหกเลยใครที่ตามแอดตลอดนะคะ จะจำได้นะคะ จะจำได้มาที่ไรนะคะ ออกทุกทีมรัฐบาลไทยนะคะ แต่ว่าที่บ้านเน้นหนักไปที่รัฐบาลไทยค่ะ พากันหาจับซื้อไว้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่เขามานะคะ แอดลืม มันเคยออกสี่ตัวลาวอยู่นะคะ มันเคยออกสี่ตัวเด้อ เคยสี่ตัวแตกมาแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ แต่ว่า เขากะกลับหัวเอาแล้ว ชนเลขทูบเลยพอดีนะคะ ทุกคน ชนเลขทูบพอดีเนาะ เอ๊ะมันเหล็กเนี่ยก็ลืม เดี๋ยวนะคะทุกคน พ่อบอกอยู่เมื่อกี้ไปถามพ่อมาใหม่นะคะจำไม่ได้นะคะ ให้แฟนจัดสี่ตัวไปแล้วนะคะ ที่บ้านแอดจัดสี่ตัวกันไปแล้วค่ะ จำมาวังหันเขียนไว้อยู่ค่ะลืม อ๋อนี่ไง อ่าเขียนก่อนนะคะ แต่ว่ารอบนี้เขามาสองคัน ไม่เป็นตะมาอยู่บ่เก่า เขาก็กลับหัวนะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวแอดให้ดูค่ะ เดี๋ยวแอดให้ดู ขออนุญาตพูดคนเดียวก่อนนะคะ แต่แอดจัดแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ดู แอดจัดชุดเดียวนะคะ ฟุกถูกก็ถูกค่ะ ไม่ถูกก็ ไปต่อ <laughs> แอดจัดไปแค่ชุดเดียวนะคะ แต่แบบว่าก็กลับหัวให้ทุกคนเนาะ ทะเบียนเลขรูดเพิ่นค่ะมาย่ามได้ออกย่ามนั้น จริงๆ โดยเฉพาะรัฐบาลไทยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ติดไว้ค่ะ โดยเฉพาะรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้แอดกลับหัวให้เนาะทุกคนเนาะ แอดกลับหัวให้ แต่ว่า เขาเขามาสองคันนะคะ เขามาสองคันนะคะ งวดนี้นะคะ แอดเขียนวันที่ เจ็ดเนาะ เจ็ดทับสี่ทับหกแปดนะคะ บอกวันที่ไว้ก่อน เคยแตกสี่ตัวมาแล้วนะคะ นี่เลขนี้เลยนะคะ อันนี้คือตัวจริงนะคะ อันนี้คือตัวจริงทะเบียนรถเขาค่ะ เคยแตกสี่ตัวมาแล้ว ใครเคยจำได้ไหมนะคะ แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ งวดนั้นรวยกันทั้งช่องเลยนะคะ แต่ว่ามันกลับหัวออกหก หกหกสองนี่แหละค่ะ แอดจำได้รัฐบาลไทยนะคะ มันกลับหัวออกเนี่ย นี่แหละค่ะ แอดก็จะกลับหัวหัวเล่นนะคะ อันนี้คือคือคือเลขจริงเนาะ อันนี้แอดกลับหัวให้นะคะ ซึ่งมาชนกันกับเลขธูปของเราพอดีนะคะ เก้าสองแปดเก้า แอดจัดตัวนี้นะคะ เอ๊ะหรือแอดสิไปเพิ่มม้วนนี่เพิ่มอีก โอ้ยลงทุนหกบาทนึง เอส เอสจะนี่ไว้เผื่อฟุกนะคะ อันนี้จัดไปแล้วนะคะ หนึ่งคูณหนึ่ง จัดไปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่รู้แฟนเพิ่มไหมนะคะ แต่ของแอดแอดจัดไปแล้วหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ เหลือเหลือสองตัวเนี้ยยังไม่จัดนะคะ เดี๋ยวไปจัดโต๊ะสี่ตัวไว้ก่อนนะคะ ชุดสี่ตัวเคยแตกแล้ว เก้าสองแปดเก้า แอดก็จะตามค่ะ จะตามจนถึงรัฐบาลไทยนู่นเลยค่ะ เหลืออีกสิบกว่าวันนะคะ ไปหาหยิบจับไว้ค่ะ โดยเฉพาะนี่ค่ะ แอดเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะจำได้อยู่นะคะ เคยแตกกันมาแล้วนะคะ มาย่ำได้ออกย่ำนั่นโดยเฉพาะรัฐบาลไทยค่ะ จริงๆทุกคนได้โชคตลอดเลยนะคะ เพิ่นมาย่ำได้แต่งวดนี้เพิ่นมาสองคันเนาะ งวดนี้เพิ่นมาสองคัน อันนี้เลขรถเพิ่นลูกเพิ่นค่ะ อันนี้ลูกเพิ่น อันนี้เลขรถเพิ่น อันนี้แอดกำหัวไห้เนาะ กำหัวให้นะคะ แอดกำให้เนาะ แอดกำให้เองค่ะ แอดกำให้ นี่ หวยลงทุนหกบาทจัดแม่ค่ะ เอาไม่รู้ว่าจะมาไม่มานะคะ แต่ว่าแอดจัดไปสี่ตัวนะคะ สองตัวบ่สนใจเลย โอ้ข่อยการวยค่ะข่อยการวย มันน่าจะเป็นหกสองแปดหกมากกว่านะคะ เพราะว่าชนกันกับเลขธูปนะคะ แอดว่าชุดนี้น่าลุ้นนะคะ ลาวพัฒนานี่เดี๋ยวไปจัดใหม่นะคะ เออลงทุนจักสิบสองบาท เอาสี่บาทดีกว่าค่ะ เดี๋ยวสิไปเพิ่มเงินใหม่ เอาจักสี่บาทค่ะ อืม เพื่อฟุกค่ะ เผื่อฟุกนะคะ เผื่อ เอฟ ซี ชอบด้วยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเคยสี่ตัวแตกมาแล้ว แอดจำได้นะคะ กรีดกราดกันเป็นไง แอดก็เคย เคยได้ค่ะ แอดก็ยังบอกตอนนั้นเนาะ เอ้ย ผู้ใดจำได้ต้องมีคนจำได้ละเลขนี้ค่ะ อันมาย่ามได้ออกย่ามแอดสิตามค่ะ แอดสิตามหมดเลยจันทร์พุธศุกร์นะคะ ตามหมดจนถึงรัฐบาลไทยเนี่ย ตั้งแต่วันที่เจ็ดไปเนี่ยนะคะ วันที่เจ็ดไปนี่เนาะ แอดสิตามค่ะ ผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้าง พวกเจ้าสิได้เห็นเลขตัวนี้ติดไว้ตลอดเลยค่ะ พวกเจ้าสิได้เห็นไม่รู้ละมาไม่มาไม่รู้ละค่ะ <laughs> บ่ฮู้ เอาลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ โอ้แอดก็ตื่นเต้นขนาดลืมค่ะลืมนะคะ แอดฝันอะไรมาโอ้ยแอดจำบ่ได้ค่ะ แอดก็จำบ่ได้ฝันเห็นแฟนเก่าบ่หรืออิหยังก็บ่ฮู้นะคะจำบ่ได้แอดก็เลยจำบ่ได้เป็นตุเป็นตะค่ะ ช่วงนี้ฝันแต่จำไม่ได้นะคะ ฝันบ่ค่อยแม่นค่ะช่วงนี้เลยบ่ค่อยฝันบ่ <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนแต่ว่าแอดจัด ตอนนี้แอดจัดไปแค่เก้าสองแปดเก้าเดี๋ยวจะไปเพิ่มค่ะ แอดจะจัดสี่ตัวนี่แหละค่ะ ชุดสี่ตัวเพิ่นเคยให้โชคมาแล้วค่ะ เคยได้โชคกับเพิ่นมาแล้วเทื่อนึงค่ะสำหรับเอ่อลาวพัฒนานะคะ เคยแตกสี่ตัวครั้งหนึ่งนะคะ งวดก่อนปีก่อนนู่นละค่ะ ปีก่อนข่อยจำได้แล้วมาตอนปีใหม่ทำไมถึงบอกว่าปีก่อนก็เขาเพิ่งมาตอนปีใหม่ไงคะปีใหม่แล้วก็สงกรานต์เขาจะมาจะมาเยี่ยมตอนเทศกาลอย่างเงี้ยก็ออกนะคะ ปีใหม่นี่ก็ออกนะคะ สงกรานต์นี่ สงกรานต์ก็ต้องออกอีกแล้ววะ <laughs> นี่แหละลองดูค่ะ ลองดูนะคะจำไว้เด้ออันนี้ อันนี้ทะเบียนรถจริงเพิ่นอันนี้แอดกะกลับหัวไห้เนาะกลับหัวไห้อันนี้เลขรถเพิ่นไผมากกะจัดแต่ว่าแอดสิไปใส่ไว้อยู่สองบาทค่ะ อันนี้บอกตามความจริงได้บ่ได้ไปหลายได้ค่ะแอดไปสี่ตัวค่ะ จับสี่ตัวอย่างเดียวเลยค่ะสองตัวไม่จับมึงละมือแรงเอาแคปเอาเลยค่ะทุกคน อันนี้คือตัวจริงนะคะ ตัวจริง เขียนก่อนตัวจริงคอยสิตามทุกงวดเลยพอหัวขวัญว่าสันแอดใส่ไปบาทหนึ่ง <laughs> พอปูหัวขวัญว่าสันแอดใส่หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ทุกคนอีหลีแอดใส่หนึ่งคูณหนึ่งมาชนกันกับเลขธูปพอดีค่ะ อืมสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออภัยนะคะ แอดหิวขนมสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ